เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตเรามันวิ่งเร็วไปหมด แบบว่าทุกอย่างต้องอยู่ในตาราง ต้องเป๊ะ ต้องควบคุมได้ แต่พอมีอะไรสักอย่างหลุดไปจากแผน เช่นแบบรถติดหนักๆ หรือว่าไฟล์งานสำคัญเปิดไม่ได้ จู่ๆโลกทั้งใบก็เหมือนจะพังลงตรงหน้าเลย ความรู้สึกของการสูญเสียการควบคุมแบบนั้นอืมมันน่ากลัวเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ผ่านเรื่องเล่าสั้นๆ ที่มีผู้ฟังท่านหนึ่ง ส่งเข้ามาให้เราช่วยกันวิเคราะห์
น่าสนใจจังเลยค่ะ
ครับ ชื่อเรื่องว่านาฬิกาที่แตก โครงเรื่องย่อๆก็คือเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่จริงจังกับเวลามาก ชีวิตผูกติดอยู่กับนาฬิกาเรือนโปรดเลย แต่วันหนึ่งมันกลับหยุดเดิน แล้วการเดินทางเพื่อเอานาฬิกาไปซ่อมนี่แหละครับ ที่มอบบทเรียนครั้งสำคัญให้เขา
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้ถึงจะดูเรียบง่ายนะคะ แต่มันเป็นเหมือนภาพสะท้อนภาพใหญ่ของสังคมเราตอนนี้เลย คือมันคือการปะทะกันระหว่างวัฒนธรรมแห่งความสำเร็จทันทีที่แบบทุกอย่างต้องเร็วต้องด่วนกับสัจธรรมของชีวิตที่ว่าของดีๆเนี่ยมันต้องใช้เวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามักจะลืมไป
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ตัวละครเอกของเราเนี่ยเขาถูกบรรยายว่าเป็นคนขยัน แล้วก็เชื่อว่าชีวิตที่ตรงต่อเวลาคือชีวิตที่ราบรื่น ซึ่งก็คือภาพของพวกเราหลาย ๆ คนเลย
และนาฬิกาสำหรับเขาเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าเครื่องบอกเวลาไปแล้วนะคะ ในทางจิตวิทยาเราอาจมองว่ามันคือวัตถุแห่งการควบคุม คือตราบใดที่เข็มนาฬิกายังเดิน ทุกอย่างในชีวิตเขาก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา มันเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่า ฉันจัดการชีวิตตัวเองได้อยู่อะไรแบบนั้น
อ่าจริงด้วยครับ มันไม่ใช่แค่การควบคุมตารางเวลานะ แต่มันคือการควบคุมความรู้สึกมั่นคงของตัวเองด้วยซ้ำพอคิดแบบนี้แล้ว การที่นาฬิกาหยุดเดิน มันเลยไม่ใช่แค่อุปกรณ์พัง แต่คือการสั่นคลอนตัวตนของเขาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการคุกคามตัวตนของเขาเลยทีเดียว แล้วปฏิกิริยาแรกของเขาก็พิสูจน์เรื่องนี้ได้ชัดมาก ในเรื่องเล่าบอกว่า เขาทั้งเขย่า ทั้งเคาะ ทั้งพยายามเปลี่ยนฐานเอง ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ในทางพฤติกรรมศาสตร์ มีคำอธิบายที่น่าสนใจ เรียกว่า extinction burst
Extinction Burst เป็นศัพท์เทคนิคเลยนะครับ มันคืออะไรล่ะครับ
อธิบายง่าย ๆนะคะ คือเมื่อพฤติกรรมที่เราเคยทำแล้วได้ผล อย่างเช่น ดูนาฬิกาแล้วรู้เวลา จู่ๆมันกลับไม่ได้ผลขึ้นมา
อือหือ
เราจะไม่ยอมแพ้ในทันทีค่ะ แต่เราจะพยายามทำพฤติกรรมเดิมนั่นแหละ แต่ทำมันซ้ำๆ แล้วก็รุนแรงขึ้นกว่าเดิม เหมือนเด็กที่เคยกดรีโมทแล้วทีวีติด พอวันหนึ่งกดแล้วไม่ติด ก็จะรัวปุ่มแรงกว่าเดิม
อืม
ชายคนนี้ก็เหมือนกัน เขาพยายามใช้วิธีควบคุมแบบเดิมๆที่เขารู้จัก แต่พยายามหนักขึ้น เพื่อจะดึงความรู้สึกว่า ฉันยังคุมเกมได้อยู่ กลับมาให้เร็วที่สุด
โห พอมีกรอบแนวคิดนี้มาจับแล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ มันไม่ใช่แค่ความหงุดหงิดธรรมดา แต่มันคือการดิ้นรนเฮือกสุดท้าย ก่อนจะยอมรับความจริงว่าเขาคุมคลุมมันไม่ได้จริง ๆ ซึ่งการตัดสินใจเดินไปร้านซ่อมนาฬิกานี่แหละ คือก้าวแรกของการยอมจำนนนั้น
ใช่ค่ะ มันคือการยอมรับว่ามีบางอย่างที่ใหญ่กว่าความสามารถในการควบคุมของเขา และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่บทเรียนสำคัญจริง ๆ
แล้วพอไปถึงร้านซ่อมนาฬิกา บทสนทนาที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมด ชายหนุ่มก็รีบร้อนเลยบอกช่างว่าซ่อมให้ผมด่วนที่สุดเลยได้ไหม แต่คำตอบที่ได้กลับมากลับเรียบง่ายแล้วก็สวนทางกับความต้องการของเขาทุกอย่าง ช่างบอกว่านาฬิกาเรือนนี้ซ่อมได้ครับ แต่ต้องใช้เวลา
ประโยคนี้มันเหมือนการโยนก้อนหินลงไปในน้ำนิ่ง ๆ เลยนะคะ ในโลกที่ทุกอย่างวัดกันที่ความเร็ว การบอกให้รอกลายเป็นเรื่องที่ฝืนความรู้สึกมาก ชายหนุ่มก็ตอบกลับทันทีตามสัญชาตญาณของคนยุคใหม่ว่า ผมไม่มีเวลา
และคำตอบของช่างซ่อมนาฬิกาก็คือหมัดเด็ดเลยครับ เขาบอกว่า ถ้าผมรีบซ่อมมันอาจเดินได้แค่ชั่วคราว แต่ถ้าคุณยอมรอ ผมจะซ่อมให้มันเดินอย่างถูกต้องและยาวนาน ประโยคนี้มันข้ามเรื่องการซ่อมนาฬิกาไปไกลเลยนะ มันคือปรัชญาการแก้ปัญหาในชีวิตชัด
มันคือการยื่นทางเลือกระหว่างการซ่อมแซมฉาบฉวย กับการเยียวยาที่รากลึกเลยล่ะค่ะ การซ่อมแซมแบบเร่งด่วนหรือ Quick Fix เนี่ย ในวัฒนธรรมองค์กรสมัยใหม่เราจะเจอบ่อยมาก จนมีคำเรียกว่า urgency addiction หรือภาวะเสพติดความเร่งด่วน
ๆ ภาวะเสพติดความเร่งด่วน ฟังดูคุ้นๆจังเลยครับ เหมือนการที่เราเช็คอีเมลทุก ห้า นาที หรือการที่รู้สึกว่าถ้าตัวเองไม่ยุ่ง แสดงว่าไม่มีประสิทธิภาพหรือเปล่าครับ
แบบนั้นเลยค่ะ คือการที่เราให้ค่ากับการดูยุ่ง มากกว่าการสร้างผลงานที่มีคุณภาพจริง ๆ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าได้ทำอะไรเยอะดี
อืม ครับ
แต่จริง ๆ แล้ว เราอาจจะแค่กำลังแปะพลาสเตอร์บนแผลที่ต้องเย็บ มันช่วยให้เลือดหยุดไหลชั่วคราว แต่แผลข้างในไม่เคยได้รักษาอย่างถูกต้องเลย
ในขณะที่การซ่อมที่ต้องใช้เวลา มันคือการยอมรับว่าปัญหาบางอย่างมันซับซ้อน มันต้องใช้ความเข้าใจ ความอดทน ค่อยๆ แก้ไปทีละเปลาะ เหมือนการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มันไม่มีทางลัด หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
ช่างซ่อมนาฬิกาในเรื่องนี้เลย ไม่ใช่แค่ช่าง แต่เป็นเหมือนโค้ชชีวิตที่กำลังชี้ให้เห็นว่าผลลัพธ์ของการรอเนี่ย มันมีคุณภาพที่ต่างจากการเร่งอย่างสิ้นเชิง
ถูกต้องค่ะ บทบาทของเขาคือการนำเสนอมุมมองที่หายไปจากสังคมเรา คือศิลปะแห่งการรอคอยอย่างมีเป้าหมาย
พอชายหนุ่มตัดสินใจทิ้งนาฬิกาไว้ เรื่องก็พาเราไปสำรวจช่วงเวลาที่น่าสนใจที่สุดคือ ชีวิตที่ปราศจากเครื่องมือควบคุมเวลาของเขา ในเรื่องเล่าบอกว่าช่วงแรกเขารู้สึกอึดอัด สับสน เหมือนชีวิตไร้ทิศทาง มันเป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งเหมือนกันนะครับ เราอยากมีอิสระจากตารางเวลา แต่พอได้มาจริง ๆ กลับรู้สึกแย่
มันเป็นพาราด็อกซ์ที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะเราถูกโปรแกรมมาให้รู้สึกว่าการมีตารางเวลาที่แน่นเอียดคือความมั่นคง การไม่มีนาฬิกาจึงเหมือนการถอนยาสำหรับคนที่เสพติดการควบคุมและความยุ่งเหยิงมาตลอด
อ๋อ
ช่วงแรกจึงเกิดอาการลงแดงเป็นธรรมดา ร่างกายและจิตใจมันยังปรับตัวไม่ได้
แต่หลังจากช่วงเวลาแห่งความสับสนนั้นผ่านไป เรื่องก็เล่าถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง บอกว่าเขาเริ่มเรียนรู้ที่จะช้าลง รับฟังผู้อื่นมากขึ้น และอธิษฐานมากกว่าที่เคย จุดนี้แหละครับที่ผมว่ามันคือการค้นพบที่แท้จริง
ใช่ค่ะ เพราะความว่างเปล่าที่เกิดจากการไม่มีนาฬิกา มันไม่ได้ว่างเปล่าจริง ๆ แต่มันคือพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ ๆ ได้เติบโตขึ้นมา ลองนึกภาพตามนะคะ การช้าลงเนี่ย พอเขาไม่ต้องคอยชำเลืองมองข้อมือทุกๆ สอง นาที สายตาเขาก็เริ่มมองเห็นสิ่งรอบตัวมากขึ้น อาจจะเห็นสีของท้องฟ้า เห็นรอยยิ้มของคนเดินสวนกัน เป็นการกลับมาเชื่อมต่อกับปัจจุบันขณะ
อือหือ ส่วนการรับฟังผู้อื่นมากขึ้นก็น่าคิดตามนะครับ พอในหัวไม่ต้องคอยคิดว่าอีก สิบ นาทีต้องไปประชุม หรือจะทันนัดเย็นนี้ไหม มันทำให้เกิดพื้นที่ว่างในใจขึ้นมาจริง ๆ ที่จะรับฟังเรื่องราวของคนตรงหน้าได้ โดยไม่ตัดสินหรือไม่พยายามจะรีบตัดบท เพื่อให้ตัวเองได้ไปทำอย่างอื่นต่อ
เรื่องนี้มันทำให้ดิฉันนึกถึงประสบการณ์ส่วนตัวเล็ก ๆ เลยนะ คือเวลาที่อินเทอร์เน็ตที่บ้านล่มอะค่ะ
ครับ
นาทีแรกคือหงุดหงิดมากทำอะไรไม่ได้เลย แต่พอผ่านไปสักชั่วโมง เราจะเริ่มหยิบหนังสือที่ซื้อมาดองไว้นานแล้วขึ้นมาอ่าน หรือไม่ก็เดินไปคุยกับคนในบ้านจริง ๆ จังๆ การถูกบังคับให้หลุดจากการเชื่อมต่อแบบหนึ่ง มันกลับสร้างการเชื่อมต่ออีกแบบหนึ่งที่ดีกว่าขึ้นมาแทน
โห เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพมากครับ
ช่วงเวลาที่ไม่มีนาฬิกาของชายคนนี้ก็คงให้ความรู้สึกคล้ายๆกัน
ครับ และประเด็นสุดท้าย การอธิษฐานมากกว่าที่เคย ตรงนี้ตีความได้ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับ มันอาจไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาอย่างเดียว
ไม่ใช่เลยค่ะ การอธิษฐานในบริบทนี้อาจหมายถึง การยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และเรียนรู้ที่จะวางใจในกระบวนการที่ใหญ่กว่าตัวเอง อาจจะเป็นการปล่อยให้ชีวิตนำทางบ้าง แทนที่จะพยายามฝืนบังคับมันทุกฝีก้าว มันคือการเปลี่ยนจากความคิดที่ว่าฉันต้องควบคุมทุกอย่าง ไปสู่ฉันจะทำในส่วนของฉันให้ดีที่สุด และวางใจในผลลัพธ์ที่ตามมา ซึ่งเป็นสภาวะจิตใจที่สงบกว่ากันเยอะเลย
และสุดท้ายเรื่องก็เดินทางมาถึงบทสรุปครับ ชายหนุ่มกลับไปรับนาฬิกาที่ซ่อมเสร็จแล้วคำบรรยายในเรื่องบอกว่า นาฬิกาเรือนนั้นเดินอย่างราบรื่น เที่ยงตรงและมั่นคง สามคำนี้มันทรงพลังมาก มันไม่ได้พูดถึงแค่นาฬิกาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือภาพสะท้อนชีวิตใหม่ของเขาเอง
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การเดินของเข็มนาฬิกา แต่มันคือจังหวะชีวิตใหม่ของเขาที่ผ่านการซ่อมแซมมาแล้วเช่นกัน เป็นจังหวะที่สงบลง มั่นคงขึ้น และเชื่อมโยงกับความเป็นจริงมากขึ้น
การตระหนักรู้ครั้งสุดท้ายของเขาเกิดขึ้นตอนที่เดินออกจากร้าน พร้อมกับบทสรุปในใจที่ว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งในชีวิตจะซ่อมได้ด้วยความเร่งรีบ บางเรื่องต้องใช้เวลา มันเหมือนกับว่าเขาได้นาฬิกาเรือนเดิมกลับมา แต่ก็ได้นาฬิกาเรือนใหม่ในใจ ที่มีมุมมองต่อเวลาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
ถ้าจะให้กลั่นบทเรียนจากเรื่องนี้ออกมานะคะ ดิฉันว่ามีแก่นสำคัญอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง คือการเห็นคุณค่าของการอดทน ในโลกที่เชิดชูความเร็ว การอดทนรอคอยอย่างมีสติกลายเป็นทักษะที่สวนกระแสแต่ทรงพลัง
ครับ
สอง คือ พลังของการปล่อยวาง การยอมรับว่าเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ คือประตูบานแรกสู่ความสงบสุขที่แท้จริง และสุดท้ายคือ การมองการไกล การเลือกทางแก้ปัญหาที่ยั่งยืน แม้จะช้ากว่าในตอนแรก ย่อมดีกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ที่อาจสร้างปัญหาใหม่ตามมาไม่รู้จบ
ฟังแล้วก็อดไม่ได้ที่จะย้อนกลับมามองชีวิตตัวเองเลยนะครับ ว่าเรามีนาฬิกาที่แตกเรื่องไหนในชีวิตบ้าง ที่เรากำลังพยายามเขย่าเขย่าเคาะเคาะมันอยู่ ทั้งๆที่รู้ว่าวิธีแก้ที่แท้จริง อาจจะเป็นการยอมรับว่ามันพัง แล้วก็ยอมให้เวลาในการซ่อมแซมมันอย่างถูกวิธี
อืม
อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพที่เรากินยาแก้ปวดแต่ไม่ยอมพักผ่อนจริง ๆ หรือความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานที่เราพยายามกลบเกลื่อน แทนที่จะเปิดใจคุยกัน
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องนาฬิกาที่แตกจึงเป็นเหมือนอุปมาอุปไมยที่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการหยุด และการรอคอยอย่างมีความหมายท่ามกลางโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน บางทีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่การลงมือทำอะไรสักอย่าง แต่คือการหยุดทำและปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมันบ้าง
เป็นบทสรุปที่ลึกซึ้งมากครับ และก่อนจะจบการพูดคุยของเราในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่ง ให้ผู้ฟังได้เก็บไปขบคิดกันต่อนะครับ นอกจากเรื่องของเวลาแล้ว มีอะไรในชีวิตอีกบ้าง ที่การซ่อมแซมอย่างเร่งรีบของเรา อาจกำลังทำลายคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งนั้นไป แทนที่จะช่วยรักษามันไว้